มา วันนี้ผมมีสุ่ม AUG มา ก็จะเป็นกล่องแบบเขาเรียกว่าผมจะเรียกว่าเป็นกล่องสุ่มแบบที่เรียกง่ายแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะง่ายอยู่นะก็จะเป็นกล่องแบบนี้ อ่าเรียบร้อย นี่ พาไปดูตัวปืน AUG กันก่อนดีกว่าไป มันจะเป็นปืนอัพแค่สูงสุดแค่ห้าเลเวลนะครับผมก็จะมีเป็นรูปลักษณ์พื้นฐาน อ่ะต่อมา เอฟเฟกต์ค่า มันคุ้นๆนะเอฟเฟกต์ค่า โอ้ ใช่เลย แต่ว่ารูปร่างขั้นสูงถามว่ามันเพิ่มอะไร รูปร่างขั้นสูงถามว่ามันเพิ่มอะไรน่ะหรอ ผมนะมันเพิ่มแค่สีเองอะดูสิพี่พี่ เนี่ยมันเพิ่มสีอ่ารูปร่างขั้นสูงนี่ ต่อมาคิมมัสเฉยๆนะ แต่ก็มีสักกระบอกก็ดี เป็นคิมมัส ต่อมารูปร่างขั้นสูงมันก็เหมือนแค่เพิ่มลวดลายนิดหนึ่งแล้วก็เพิ่มเป็นสีให้มันดูสดใสขึ้นมาจากนี่ปกติ ร่างขั้นสูงแล้วก็รูปร่างสูงสุดก็จะเหมือนเพิ่มสีแล้วก็ลวดลายมันนิดนึง อ่ะ ก็มีเห็นนี้เนาะแล้วมีเป็นชุด นี่ เป็นชุดแล้วก็หน้ากาก ประมาณนี้แล้วก็เป็นสกินหมวก หมวกก็น่ารักอยู่นะผมว่า นี่ เป็นที่ห้อยกระเป๋า ก็มันก็เป็นรูปเป่าๆอ่ะเพียวดีเฮ้ยสกินล่มนี่เท่ดีว่ะ สกินล่ม สกินล่ม ชุด เหลืองๆแล้วก็หมวก เฟียวแล้วก็ material สเปรย์ ก็ของเกลือต่างๆนานาที่มันอยู่ในกล่องนะเราไปดูกันที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมนึกบอกมีการันตี ใช่มีการันตี ในกล่องการันตีนี่ ถ้าเราสุ่มครบร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเราเขาก็จะให้กล่องการันตีเรามานะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มสุ่มที่สิบกล่องแรก ไม่ มาวอร์มหนึ่งกล่องแรกก่อนไป Let's go ไม่เป็นไร เราเริ่มซับๆกันไปอีกหนึ่งกล่องไหม อะไรอ่ะ เราไปเริ่มกันที่สิบกล่องกันดีกว่าสิบกล่องแรกเรามีงบอยู่หมื่น UC นะไปสิบกล่อง เปิดมานี่เกลือมันแปลกไหมกล่องแรกอะ อีกสิบกล่องไป ได้เป็นหมวก มันเกลือจังวะ อีกสิบกล่องอะ ไว้ใช่ละ ไว้ใช่ละ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่ะ จากที่ผมเคยสุ่มมาสามกล่องแรกมันจะต้องมีอะไรสักนิดนึงให้ผมมาได้ออกแบบว่าเฮ้ยเรามีโอกาสที่เราจะสุ่มได้เปิดนะไปเราไปสุ่มกันอีกสิบกล่องไป ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ ผมว่ามันไม่ใช่กล่องดวงดีแล้วอ่ะ อุ้ย ได้ชุดมาอุ้ย ได้ทั้งชุดได้ทั้งหมวกเลยว่ะ เราเก็บกล่องการันตีไว้ให้ได้สองกล่องก่อนนี่คือเทคนิคอะ เมื่อกี้ก็ได้อยู่ ไปเราไปสุ่มอีกสิบกล่องดีกว่า โอ๊ย เราสุ่มได้ตอนที่ประมาณหกครั้งไหมสุ่มแบบสิบหกครั้งไหมเฮ้ยถือว่าได้อยู่ เฟี้ยวไป เรา ผมว่าได้อยู่ไป เราสุ่มกันอีกสิบกล่องดีกว่าไป สิบกล่องไป อุ้ย ผมว่าได้อยู่นะ สุ่มอีกสิบกล่องไป อู้ได้อยู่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 สิบกล่องสุดท้าย ชุดมาทำไมออกซ้ำๆซักๆวะ อ่า กล่องการันตี ผมขอนะ material อันเดียว yes แค่นี้ล่ะ เอาไปดูที่ห้องแลบกันดีกว่า ผิดอันผิดอันไม่ใช่ละ ห้องแลบ เอ ยู จี เราก็จะไปที่ขั้นสี่ดีกว่าเราไปที่เวลสี่ ให้ปืนมีคิวเมสเซจหน่อย อ่ะเวลสี่ไป เริ่มต้นด้วยเอฟเฟกต์ ที่ผมมองยังไงมันก็เหมือน skin เอ ดับเบิลยู ผมมากดูดูดูอ่ะเดี๋ยว <laughs> ชัด อ่ะได้ถึงเวลไหนได้ถึงเวลสี่แต่ไม่รู้ว่า material พอไหมเอ้ยไม่รู้ว่าสเปรย์พอไหมไหม ลุยจัดไปเวลเอฟเฟกต์กันเลย ว้าว เอฟเฟกต์ ต่อมา รูปร่างขั้นสูงเรียบร้อยสเปรย์ไม่พอเช่นเคย นี่ได้ชุดมา แล้วก็หัว หัวอยู่ไหนวะ แล้วก็ได้หัวนี่มา เนี่ย เฟี้ยวเนาะ เฟี้ยวจะจัดอ่ะ อืม สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม AUG เรายังอัพไม่เต็มเลย เอ้ย ยังอัพไม่ถึงคิวเมสเซจเลย เดี๋ยวก็ ผมก็จะมาอัพต่อนะ เป็นในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอัพต่อสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีครับ
ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ